เทศบาลเมืองหัวหินได้เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ เวลา 8:30 น.วันที่ 2 กันยายน 2564 นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ผู้ช่วยนายกเทศมนตรีทั้ง 3 เขตเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล แยกย้ายลงพื้นที่ หลังมอบหมายกองสวัสดิการสังคม โดยนางรำพาจำลองราช ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นำเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม บูรณาการร่วมกันกับอสม.ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน สำรวจหาผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินทั้ง 3 เขต รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ เป็นรอบของการลงพื้นที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเทศบาลเมืองหัวหิน รอบที่ 2 เข็มแรก มีจำนวนทั้งสิ้น 98 ราย ทั้งหมดนี้จะเป็นผู้ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้าน มารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล หรือหน่วยบริการฉีดวัคซีนได้ โดยจะใช้ระยะเวลาดำเนินการในวันเดียว คือวันที่ 16 กันยายน 2564 ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ จากศูนย์สาธารณสุขแนบเคหาสน์และศูนย์สาธารณสุขตะเกียบ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพร้อมกันทั้ง 3 เขต เขตที่ 1 จำนวน 36 ราย จำนวน 25 ราย และเขตที่ 3 จำนวน 37 ราย ถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลที่ห่วงใยและได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ เพื่อลดอัตราป่วยหนักและเสียชีวิตอีกด้วย